ค่ะวันนี้เราก็มาถึงวัด ตะโปธารามนะคะ จังหวัดระนองค่ะ อันนี้อยู่ตำบลอะไรนะ อยู่ตำบลหาดลืมแป้นอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะคะ วัดตะโปธารามค่ะ ตรงนี้เขาจะมี บ่อน้ำพุนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน ศาลบ่อน้ำร้อน ตรงนี้มีศาลบ่อน้ำร้อนด้วยนะคะ สารวารินค่ะ นี่จังหวัดระนองนะคะ ตรงนี้เป็นมุมพักผ่อนนะคะ มุมพักผ่อนค่ะ อ๋อ ดีจัง อันนี้เป็นสภ.ลักษวารินนะคะ หน่วยบริการประชาชน ตรงนี้จะมีศาลด้วยนะคะ บ่อลูกสาวค่ะ ตรงนี้ มีบ่อลูกสาวนะคะ เป็นบ่อน้ำแร่ โอ้โห ควันขโมงเลย น้ำเดือดปุดๆเลยนะคะ สาธุสาธุนะคะ ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่บ่อน้ำร้อนนะคะ จะอยู่ข้างในนะคะ ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่บ่อน้ำร้อนนะคะ เราได้เข้ามาไหว้ท่านก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปที่อื่น อันนี้ก็เป็น อาจจะเป็นสถานีตำรวจนะคะ ที่บริการประชาชน เนี่ยค่ะ หน่วยบริการประชาชนรักษาวารินสผอ.เมืองระนองนะคะ หาดทิพย์ อันนี้ เปิดให้บริการเวลาตี 5ถึง3 ทุ่มนะคะ ระนองคาเฟ่นะคะ อันนี้เป็นบ่อน้ำร้อนเป็นบ่อแม่นะคะ เป็นบ่อแม่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างนะคะควันขโมงเลย อันนี้ก็ ตำรวจนักท่องเที่ยวนะคะเขาก็แนะนำ อันนี้โครงการพัฒนาฟื้นฟูนะคะ เข้ามาก็จะเจอตรงนี้ก่อน เทศบาลเมืองระนองนะคะอำเภอเมืองระนองจังหวัดระนองค่ะ แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ บ่อน้ำพุร้อนรักษาวารินนะคะ
เดี๋ยวไปถ่ายสะพาน
ตรงลง
สะพานเดินอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เหรอ ไปเดินไปอีกตรงนู้นใช่ไหม
ถ่ายสะพานเชือกอ่ะเชือกแขวนเขาบอกมีสองอันมีอันนี้กับอันนี้
อ๋อ มีซ้ายขวาเนาะ
ระวังเดิน
เราจะเดินไปที่สะพานสลิงกันนะคะ นี่มีต้นไม้ สะพานสลิงนะคะ โอ้ยเป็นสะพานสลิงน้ำแร่ด้วย นี่แตะกันแตะกัน งานฮัลโหลฮัลโหล นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวนะคะ อันนี้จังหวัดระนองนะคะ บ่อน้ำพุร้อนนะคะ นี่ บ่อน้ำพุร้อนนะคะ จังหวัดระนองค่ะ Hi. Welcome to Thailand.
Mini heart.
อันนี้เป็นสะพานแขวนนะคะ ของจังหวัดระนองค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกสะพานหนึ่งนะคะ เป็นสะพานแขวน ซึ่งเป็นน้ำพุร้อนแล้วก็มีน้ำตกนะคะ สวยงามค่ะ ที่นี่จะมีสองสะพานนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่าง อันนี้เป็นน้ำพุร้อนนะคะที่ไหลเป็นน้ำแร่ค่ะเพราะเป็นน้ำแร่นะคะ ใครก็อยากจะลงไปได้นะคะ ไปแช่ตัวอะไรได้นะคะ เพราะว่าในน้ำแร่เนี่ยมีคุณสมบัติที่รักษาโรคได้นะคะ น้ำก็จะออกร้อนๆหน่อยนะคะ มีทั้งบ่อพ่อและบ่อแม่นะคะโอ้ต้นไม้นี่สวยงามมากเลยอ่ะต้นไทร เดี๋ยวเราจะไปดูกันข้างนอก สวยค่ะ เรายังไม่เคยมานะคะ ถ้าใครมาก็มาแวะกันแถวนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูบ่อ อันนี้เป็นบ่อใหญ่นะคะ อันนี้คนก็นักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมาชื่นชมบ่อมาอาบน้ำแช่เท้ากันนะคะ อันนี้ก็จะมาแช่เท้ากันนะคะ มาแช่เท้ากันนะคะ คนก็จะมาความสุขกันนะคะ แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในการประกอบพิธีพีกรรมตักน้ำนะคะ ในการประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 นะคะ บ่อน้ำพุรักษาวารินนะคะ จังหวัดระนองค่ะ อันนี้มีรูปในหลวงนะข้างบนนะ น้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ฮัลโหลฮัลโหล <laughs>
เห็นบ้างไม่เห็นบ้างไม่เป็นไร
เดินเข้ามุมกันนะ กล้องอยู่ตรงไหนก็
ใช่หลบเอา
<laughs> เดี๋ยวเดินพลาดแล้วตกบ่อ <laughs> แย่เลย น้ำมันล้นออกมานะ
ใช่
อันนี้เป็นบ่อใหญ่นะคะ จังหวัดระนองค่ะ
บอกพ่อ
อ๋อ ชื่อว่าบ่อพ่อนะคะ บ่อนี้ใหญ่ โอ้โหควันลุก
น้ำร้อนมากประมาณ100 องศา
นี่นะคะ บ่อพ่อนะคะ ควันขึ้นเลยค่ะ
100 องศาต้มไข่ได้
นะคะ รักษาวารินนะคะ จังหวัดระนองค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล นักท่องเที่ยวสองคนเนี้ย จุ่มน้ำหรือยัง จุ่มน้ำหรือยัง <laughs> จุ่มแล้ว
เจ๊เฉินแช่แล้วเหรอ
จุ่มแล้ว
โอเค ตรงบ่อสุดท้ายอะไม่ร้อน อ๋อนี่มันร้อนมากกว่า
บ่อผสมมันจะมีบ่อผสม
อันนี้เขาก็บ่อนี้จะไม่ค่อยร้อนมากนะคะ เขาก็จะมาแช่บ่อนี้กัน <laughs> เอาอยู่ อิสลาม
บ่อพวกนี้ มันไม่มีน้ำ ต่อบ่อท่อมาแล้วก็เอา
อันนี้เป็นบ่อที่เขามาแช่นะคะ แช่เท้าได้ ฮัลโหล ฮัลโหล นักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยว <laughs> เยี่ยม นี่ก็แช่เท้ากันนะคะ ชิวๆ ตรงนี้จะเป็นน้ำที่ไม่ค่อยร้อนมากนะคะ อุณหภูมิก็อยู่พอได้พอดีพอดีนะคะ อันนี้ก็เขาจะให้แช่ไม่เกิน 20 นาทีนะคะ แล้วก็ต้องขึ้นมานะคะ ไม่งั้นบางคนเนี่ยแช่แล้วเป็นลมนะคะ ก็แช่แล้วก็มันจะมีคุณสมบัติน้ำแร่ที่ดีนะคะ บำบัดให้ร่างกาย คนที่เป็นแบบเกี่ยวกับโรคผิวหนังก็จะหายนะคะ อันนี้เขาก็มาเป็นกลุ่มๆกันนะคะ อันนี้เป็นบ่อพ่อนะคะ มีควันขึ้นเลยนะคะควันค่ะอันนี้เป็นบ่อพ่อนะคะ บ่อน้ำแร่จังหวัดระนองนะคะ ไปทานข้าวนะคะ ทานข้าวทานข้าวนะคะ ร้านอาหารคุณลิ้นนะคะ เดี๋ยวเราต้องข้ามถนนไปแล้วก็ไปทานอาหารฝั่งนู้นนะคะ อันนี้คือร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานกัน Welcome to คุณลิ้นนะคะ ยินดีต้อนรับสู่เมืองระนองนะคะ วิดีโอ วิดีโอ ถ่ายเป็นวิดีโอ ร้านอาหารคุ้นลิ้นนะคะ อันนี้เขาก็จะมีรถสีแดงนะคะ เป็นรถในจังหวัด เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันค่ะ อันนี้หน้าร้านเขานะคะ ตู้ไปรษณีย์เก่ารถตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊ก พระพิฆเนศด้วยนะคะ พระอาจารย์
บ้านไหนคะ
บ้านหนึ่งค่ะ
บ้านหนึ่งมีฝั่งนี้แล้วก็มีข้างในเลยได้เลยจ้ะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่ พระอาจารย์ พระอาจารย์สไลด์เล่นใหญ่ <laughs> พระอาจารย์ อันนี้ร้านอาหารคุ้นลิ้นนะคะ จังหวัดระนองค่ะ เราก็พระอาจารย์ท่านได้พาลูกศิษย์ลูกหามาทานมื้อเย็นกันนะคะ อันนี้ก็พนักงานก็จะเริ่มเสิร์ฟอาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะดูว่าอาหารคุ้นลิ้นเขามีอะไรบ้างนะคะ ก็ทุกคนมานั่งรอเตรียมกันแล้วนะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็ยังมากันไม่ครบนะคะ แต่อาหารจะเสิร์ฟตอนประมาณ6 โมงกว่าๆนะคะ ทำคอนเทนต์กันอันนี้ก็มีโซนข้างบนค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> เมียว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  อันนี้ก็รอนั่งทานกันนะคะ
พบก่อนเปิดก่อนกติกา นะคือปลา
มีน้ำพริกกะอ๋อ มีน้ำพริกไม่ใช่น้ำพริกกะปิเป็น
น้ำพริกไข่ปู
อ๋อ น้ำพริกไข่ปูนะคะ วันนี้ แล้วก็มีปลาทอด
ป้านงตัดปลามาคนละครึ่ง
ปลาทอด ปลาทอดพริกแกง ปูนิ่ม ทอดกระเทียมนะคะ
ให้สี่ตัว
โต๊ะนี้นั่งได้8คนนะคะ อาหารดูน่าทานมากนะคะ
ถามเรียบร้อย
ค่ะ ร้านอาหารคุ้นลิ้นนะคะ จังหวัดระนองค่ะ อาจารย์ตุ้ยเอ็กซเรย์นะคะ คนตาทิพย์ร้านอาหารคุ้นลิ้นคุณภาพมาตรฐานยอดเยี่ยม มีดารานะคะ หลายคน มานั่งทานด้วยนะ แต่ละคนมาก็จะมาถ่ายรูปรีวิวไว้นะคะ ร้านอาหารคุ้นลิ้นจังหวัดระนองนะคะ ร้านอาหารคุ้นลิ้นนะคะ จะมี Transformer โอ้ มีหุ่นยนต์ด้วยนะคะ นี่หน้าร้านเขานะคะ มีเอลวิสเพรสลีย์นะคะ อันนี้พระอาจารย์จากวัดจมูกนะคะ ท่านพระครูค่ะ พาเรามาทานอาหารที่ร้านคุ้นลิ้นนะคะ ร้านอาหารคุ้นลิ้นนะคะ จังหวัดระนองค่ะ องค์พิฆเนศนะคะ หน้าร้านอาหารคุ้นลิ้นค่ะ อันนี้ร้านอาหารคุ้นลิ้นนะคะ ร้านอาหารคุ้นลิ้นนะคะ จะมี ยอดมนุษย์นะคะ หลาย ๆ ตัวเลยนะคะ โอ้น่ารักค่ะสวย มีเอลวิสเพรสลีย์นะคะ มารินมอนโรค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ ใกล้จะทุ่มแล้วค่ะ ที่จังหวัดระนองนะคะ อันนี้ร้านอาหารคุ้นลิ้นนะคะ